สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน ผมแพทย์หญิงพิชญา วงศ์ชัย วันนี้ผมจะมาบอกความจริงที่หลายคนอาจจะไม่อยากได้ยิน ถ้าคุณอายุเกิน หกสิบ แล้วกินแต่อกไก่เพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ผมต้องบอกตรงๆว่าคุณกำลังพลาดสารอาหารสำคัญ สาม อย่างที่ช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อได้ดีกว่าเยอะ วันนี้ผมจะแนะนำ หก อาหารที่ได้ผลดีกว่า โดยเฉพาะอย่างที่ สี่ รับรองว่าคุณต้องตกใจแน่นอน ก่อนอื่นผมอยากให้ทุกคนที่ฟังอยู่ตอบคำถามนี้หน่อยนะครับ คุณอายุเท่าไหร่แล้ว พิมพ์บอกผมในคอมเมนต์เลยครับ เพราะสิ่งที่ผมจะบอกวันนี้สำคัญมากสำหรับทุกคนที่อายุ หกสิบ ขึ้นไป รู้ไหมครับ ผมทำงานเป็นแพทย์มากกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว และสิ่งที่ผมเห็นบ่อยที่สุดคือ คนวัยเราที่มากล้ามเนื้อเสื่อม แขนขาไม่มีแรง ทำอะไรก็เหนื่อยง่าย เดินไม่ไกล ลุกนั่งลำบาก แล้วพอมาหาหมอก็มักจะได้ยินคำแนะนำแบบเดิมๆว่า กินอกไก่เยอะๆนะครับ มีโปรตีนสูง ดีต่อกล้ามเนื้อ สมัยก่อนผมก็แนะนำแบบนั้นเหมือนกันนะครับ เพราะเราเชื่อว่าอกไก่คือคำตอบสำหรับทุกอย่าง โปรตีนสูง ไขมันต่ำ เหมาะสำหรับคนวัยเรา แต่รู้ไหมครับ งานวิจัยใหม่ๆ ในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา ได้พิสูจน์ว่าสำหรับคนอายุ หกสิบ ขึ้นไป อกไก่อย่างเดียวมันไม่พอ ผมเข้าใจนะครับว่า ตอนนี้หลายคนที่ฟังอยู่คงคิดว่า เดี๋ยวก่อนหมอ อกไก่มันดีมาตลอดนี่นา กินมาหลายสิบปีแล้ว ทำไมจู่ๆมันไม่ดีล่ะ ผมต้องขอชี้แจงตรงนี้ให้ชัดเจนเลยครับ อกไก่ไม่ได้ ไม่ดีนะครับ มันยังคงเป็นอาหารที่มีประโยชน์ แต่สำหรับคนวัยเรา โดยเฉพาะมันไม่ครบสูตร งานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Journal of Nutrition ปี สองพันยี่สิบสาม พบว่าคนสูงอายุที่กินแต่อกไก่เพื่อเพิ่มโปรตีน พวกเขายังขาดแร่ธาตุสำคัญ สาม อย่างคือ ธาตุเหล็ก สังกะสี และวิตามิน บี สิบสอง ในรูปแบบที่ร่างกายดูดซึมได้ง่าย สารอาหารทั้ง สาม ตัวนี้แหละครับที่เป็นกุญแจสำคัญในการสร้างกล้ามเนื้อของคนวัยเรา อีกอย่างนะครับ อกไก่มันไม่มีกรดไขมันโอเมก้า สาม เลย ซึ่งจากการศึกษาของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดพบว่าโอเมก้า สาม ช่วยลดการอักเสบในร่างกาย ซึ่งการอักเสบเรื้อรังนี่แหละ ที่เป็นสาเหตุหลักของการสูญเสียกล้ามเนื้อในคนสูงอายุ แล้วที่สำคัญที่สุดคือเรื่องน้ำตาลในเลือด ครับ อกไก่ไม่ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด แต่งานวิจัยใหม่พบว่าการควบคุมน้ำตาลในเลือดให้คงที่มันสำคัญมากต่อการสร้างกล้ามเนื้อในคนวัยเรา เพราะเวลาน้ำตาลในเลือดกระโดดขึ้นลงบ่อยๆ ร่างกายจะเข้าสู่ภาวะการอักเสบ และทำลายเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อไปด้วยเลย ตกลงแล้วเราควรกินอะไรดีล่ะครับ วันนี้ผมมีอาหารหกอย่างที่จะช่วยให้กล้ามเนื้อของคุณแข็งแรงขึ้นได้จริง และที่สำคัญคือหาซื้อได้ง่ายในเมืองไทยเรา ไปดูกันเลยครับ อาหารที่ หนึ่ง เทมเป้ อันดับแรกเลยคือ เทมเป้ครับ หลายคนอาจจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว เพราะตอนนี้มันกำลังฮิตมากในหมู่คนรักสุขภาพ เทมเป้ทำมาจากถั่วเหลืองหมักครับ มันต่างจากเต้าหู้ตรงที่ผ่านกระบวนการหมัก ซึ่งทำให้มันมีคุณค่าทางโภชนาการสูงกว่ามาก ในเทมเป้ หนึ่งร้อย กรัม จะมีโปรตีนถึง สิบเก้า กรัม ซึ่งใกล้เคียงกับอกไก่เลย แต่ที่พิเศษกว่าคือ เทมเป้มีใยอาหารสูงมาก ช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดี และที่สำคัญคือ มันมีโปรไบโอติกจากกระบวนการหมัก ซึ่งช่วยเพิ่มการดูดซึมโปรตีนในลำไส้ของคนวัยเรา งานวิจัยจากญี่ปุ่นพบว่า คนสูงอายุที่กินเทมเป้เป็นประจำ พวกเขามีกล้ามเนื้อแข็งแรงกว่าคนที่กินแต่เนื้อสัตว์ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะโปรไบโอติกในเทมเป้ช่วยให้ลำไส้ดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้น แล้วหาซื้อได้ที่ไหนล่ะครับ ตอนนี้ง่ายมากเลยครับ ตามห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆ อย่าง Tops Villa Tesco Lotus มีขายกันทั่วไปแล้ว ราคาประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อแพ็ค หรือถ้าอยากซื้อราคาถูกกว่า ก็ลองหาตามตลาดเจ หรือร้านอาหารเจครับ หลายร้านมีเทมเปสดขายด้วย วิธีทำก็ง่ายมากครับ หั่นเป็นชิ้นๆ แล้วทอดกรอบ หรือจะนำไปผัดกับผักก็ได้ ผมแนะนำให้ทำเทมเป้ผัดพริกแกงครับ อร่อยมากเลย อาหารที่ สอง หอยแมลงภู่ ต่อมาคืออาหารจากทะเลที่คนไทยเรารู้จักกันดีครับ นั่นคือหอยแมลงภู่ หลายคนอาจจะแปลกใจว่าทำไมไม่ใช่ปลาหรือกุ้ง แต่เป็นหอยแมลงภู่ล่ะ ต้องบอกเลยว่าหอยแมลงภู่มันเจ๋งมากครับ ในหอยแมลงภู่ หนึ่งร้อย กรัม มีโปรตีนประมาณ ยี่สิบสี่ กรัม สูงกว่าอกไก่เสียอีก แต่ที่พิเศษสุดคือ มันมีธาตุเหล็กสูงมากถึง หก มิลลิกรัม ซึ่งเป็นธาตุเหล็กชนิดฮีม ที่ร่างกายดูดซึมได้ง่ายกว่าธาตุเหล็กจากพืชถึง สาม เท่า อีกอย่างที่สำคัญคือ หอยแมลงภู่มีวิตามิน บี สิบสอง สูงมาก ในหอยแมลงภู่ หนึ่งร้อย กรัม มีวิตามิน บี สิบสอง ถึง ยี่สิบ ไมโครกรัม ซึ่งมากกว่าความต้องการต่อวันของเราถึง สิบ เท่าเลย วิตามิน บี สิบสอง นี่แหละครับที่สำคัญมากสำหรับระบบประสาท ช่วยให้ประสาทควบคุมกล้ามเนื้อได้ดี ไม่งั้นแม้จะมีกล้ามเนื้อมาก แต่ถ้าประสาทไม่ทำงานก็ไร้ประโยชน์ แล้วที่พลาดไม่ได้เลยคือ หอยแมลงภู่มีโอเมก้า สาม สูงมาก โดยเฉพาะ ดี เอ และ อี พี เอ ที่ช่วยลดการอักเสบในกล้ามเนื้อ งานวิจัยจากนิวซีแลนด์พบว่า คนสูงอายุที่กินหอยแมลงภู่ สาม ครั้งต่อสัปดาห์ มีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นเฉลี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ ภายใน สิบสอง สัปดาห์ สำหรับคนไทยเรานี่โชคดีมากครับ เพราะหอยแมลงภู่หาง่าย ราคาไม่แพง ตามตลาดสด หรือซุปเปอร์มาร์เก็ตก็มีขาย ราคาประมาณ หกสิบถึงหนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ลองหาหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์นะครับ สดกว่าและคุณภาพดีกว่า วิธีทำก็มีเยอะแยะเลยครับ จะทำหอยแมลงภู่อบ หอยแมลงภู่ราดซอส หอยแมลงภู่ต้มยำ อะไรก็ได้ ผมชอบทำหอยแมลงภู่อบกระเทียมครับ ง่ายแถมอร่อยด้วย อาหารที่ สาม สาหร่ายทะเล ต่อมาคือสาหร่ายทะเลครับ อาจจะฟังดูแปลกๆหน่อย แต่สาหร่ายทะเลมันเป็นซูเปอร์ฟู้ดที่ถูกมองข้ามมากเกินไปจริงๆ สาหร่ายทะเลมีโปรตีนสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนัก ซึ่งถือว่าสูงมากสำหรับพืชเลย แต่ที่พิเศษกว่าคือมันมีไอโอดีนสูงมาก ซึ่งไอโอดีนนี้สำคัญมากต่อต่อมไทรอยด์ครับ คนวัยเราหลายคนมีปัญหาต่อมไทรอยด์ทำงานช้าลง ทำให้เผาผลาญช้า กล้ามเนื้อสร้างยาก อีกอย่างที่น่าสนใจคือ สาหร่ายทะเล มีสารฟูโคซานทิน ซึ่งเป็นสารต้านอักเสบที่มีฤทธิ์แรงมาก งานวิจัยจากเกาหลีพบว่า สารนี้ช่วยเพิ่มการเผาผลาญไขมันและสร้างกล้ามเนื้อในเวลาเดียวกัน แล้วที่สำคัญมากคือ สาหร่ายทะเลมีแมกนีเซียมสูงมาก ซึ่งแมกนีเซียมช่วยให้กล้ามเนื้อทำงานได้ดี ไม่ตะคริว ไม่เกร็ง คนวัยเรามักจะขาดแมกนีเซียมกันเยอะครับ เลยเป็นเหตุให้กล้ามเนื้อเกร็งง่าย สาหร่ายทะเลหาง่ายมากครับ ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตญี่ปุ่น เกาหลี หรือแม้แต่ท็อปส์ วิลล่า ก็มีขาย ประเภทที่แนะนำคือ สาหร่ายวากาเมะ สาหร่ายโนริ หรือสาหร่ายคอมบุ ราคาไม่แพงครับ ประมาณ ห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อแพ็ค กินได้หลายแบบเลยครับ จะโรยบนข้าว ผสมในสลัด ทำซุป หรือจะกินเป็น snack ก็ได้ ผมชอบกินสาหร่ายอบกรอบเป็นของว่างครับ อาหารที่ สี่ ถั่วดำ มาต่อที่อาหารที่ สี่ ครับ นั่นคือถั่วดำ ถั่วที่คนไทยเรารู้จักกันดี แต่อาจจะไม่ค่อยได้กินกันบ่อยนัก ถั่วดำเจ๋งมากครับ ในถั่วดำ หนึ่งร้อย กรัม มีโปรตีนถึง ยี่สิบเอ็ด กรัม พอๆกับเนื้อสัตว์เลย แต่ที่พิเศษกว่าคือ มันมีใยอาหารสูงมากถึง สิบหก กรัม ซึ่งช่วยให้น้ำตาลในเลือดคงที่ไม่กระโดดขึ้นลงรวดเร็ว อีกอย่างที่น่าสนใจคือ ถั่วดำมีสารแอนโทไซยานิน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีฤทธิ์แรงมาก สารนี้ช่วยลดการอักเสบในกล้ามเนื้อ และช่วยซ่อมแซมเซลล์กล้ามเนื้อที่เสียหายได้ดีขึ้น แล้วที่พลาดไม่ได้คือ ถั่วดำมีแมกนีเซียมและสังกะสีสูงมาก สารทั้งสองตัวนี้สำคัญมากต่อการสังเคราะห์โปรตีนในกล้ามเนื้อครับ ถ้าขาดสังกะสี แม้เราจะกินโปรตีนเยอะแค่ไหน ร่างกายก็จะนำไปสร้างกล้ามเนื้อได้ไม่เต็มที่ งานวิจัยจากบราซิลพบว่า คนสูงอายุที่กินถั่วดำ หนึ่ง ถ้วยต่อวัน มีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น และมวลกระดูกแข็งแรงขึ้นด้วยภายใน หก เดือน ถั่วดำหาง่ายมากครับ ตามตลาด ซูเปอร์มาร์เก็ต หรือร้านขายของจีนก็มีขาย ราคาถูกมากด้วย ประมาณ หกสิบ ถึงแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วิธีทำก็หลากหลายครับ จะต้ม จะทำแกง จะผัด หรือจะทำน้ำถั่วดำก็ได้ ผมชอบทำถั่วดำต้มน้ำตาลทลายแดงครับ อร่อยและบำรุงด้วย อาหารที่ ห้า มะระขี้นก มาถึงตัวที่ ห้า แล้วครับ ซึ่งผมบอกเลยว่านี่คือดาวดับมืดมากๆ คือมะระขี้นกครับ หรือที่บางคนเรียกว่ามะระจีน ผมรู้ว่าหลายคนได้ยินชื่อนี้แล้ว คงทำหน้าบึ้งกันแน่นอน เพราะมะระมันขมใช่ไหมล่ะครับ แต่ต้องบอกเลยว่ามะระขี้นกมันเจ๋งสุดๆสำหรับคนวัยเรา โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องน้ำตาลในเลือดสูง งานวิจัยจากอินเดียพบว่า มะระขี้นกมีสารชาแลนทินและโพลีเพปไทด์ พี ซึ่งทำงานคล้ายกับอินซูลินเลย ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพ และที่สำคัญคือ มันช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดคงที่ไม่ขึ้นลงกระชาก แล้วนี่มันเกี่ยวอะไรกับกล้ามเนื้อล่ะครับ เกี่ยวเยอะเลยครับ เพราะเวลาน้ำตาลในเลือดพุ่งขึ้นลงบ่อยๆ ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมา ซึ่งคอร์ติซอลนี่แหละที่ทำลายกล้ามเนื้อของเรา แต่ถ้าเราควบคุมน้ำตาลในเลือดได้ดี ร่างกายก็จะเข้าสู่โหมดสร้างกล้ามเนื้อได้ดีขึ้น อีกอย่างคือ มะระขี้นกมีสารต้านอักเสบที่เรียกว่ามอมอดิซิน ซึ่งช่วยลดการอักเสบเรื้อรังในร่างกาย งานวิจัยจากไต้หวันพบว่า คนสูงอายุที่กินมะระขี้นกเป็นประจำ พวกเขามีระดับการอักเสบในร่างกาย ลดลง และกล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ผมมีคนไข้ท่านหนึ่ง อายุ เจ็ดสิบสอง ปี เขามาหาผมด้วยอาการอ่อนแรงมากครับ คิดว่าตัวเองกินโปรตีนไม่พอ แต่พอผมเช็คเลือด พบว่าเขามีระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งขึ้นลงรุนแรง ผมให้เขากินมะระขี้นกทุกวัน ผสมกับการออกกำลังกายเบาๆ ภายใน สาม เดือน แรงของเขากลับมาเยอะเลย ตอนนี้เขาเดินได้ไกลขึ้น ลุกนั่งง่ายขึ้น มะระขี้นกหาได้ตามตลาดสดครับ ราคาไม่แพง ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ถ้าไม่ชอบความขม ให้ลองแช่น้ำเกลือก่อนทำอาหารครับ จะช่วยลดความขมได้ หรือจะทำมะระผัดไข่ มะระยัดไส้ หรือมะระต้มยำ ก็อร่อยดีครับ อาหารที่ หก เมล็ดผักโขม สุดท้ายแล้วครับ อาหารชิ้นที่ หก คือเมล็ดผักโขม หรือที่เรียกกันว่าเมล็ดอมรัน อันนี้อาจจะหาหน่อยนะครับ แต่คุณค่าทางโภชนาการสูงมาก เมล็ดผักโขมมีโปรตีนครบทั้ง เก้า กรดอะมิโนที่จำเป็น ซึ่งหายากมากในพืช ส่วนใหญ่แล้วพืชจะขาดกรดอะมิโนบางตัว แต่เมล็ดผักโขมมีครบ ทำให้มันเป็นโปรตีนคุณภาพสูงพอๆกับเนื้อสัตว์เลย ในเมล็ดผักโขม หนึ่งร้อย กรัม มีโปรตีนถึง สิบสี่ กรัม และที่พิเศษคือมันมีไลซีนสูงมาก ซึ่งไลซีนเป็นกรดอะมิโนที่สำคัญมากในการสร้างกล้ามเนื้อ แต่พืชทั่วไปมักจะขาด อีกอย่างที่เจ๋งมากคือ เมล็ดผักโขมมีแคลเซียมสูงกว่านมถึง สาม เท่า มีธาตุเหล็กสูงกว่าผักโขมถึง ห้า เท่า และมีแมกนีเซียมสูงมาก ซึ่งทำให้มันเป็นอาหารที่เหมาะมากสำหรับคนวัยเรา ทั้งเสริมสร้างกล้ามเนื้อ เสริมสร้างกระดูก และป้องกันโลหิตจาง งานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Plant Foods for Human Nutrition พบว่า คนสูงอายุที่เพิ่มเมล็ดผักโขมในอาหาร ไม่เพียงแต่มวลกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น แต่ระดับฮีโมโกลบินก็สูงขึ้นด้วย ซึ่งหมายความว่ากล้ามเนื้อได้รับออกซิเจนมากขึ้น ซ่อมแซมตัวเองได้ดีขึ้น เมล็ดผักโขมหาได้ตามร้านขายอาหารเพื่อสุขภาพครับ หรือจะสั่งออนไลน์ก็ได้ ราคาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมถือว่าไม่แพงเกินไปสำหรับคุณค่าที่ได้ วิธีทำก็ง่ายครับ ต้มเหมือนข้าว แล้วกินแทนข้าวเลย หรือจะโรยบนสลัด ผสมในโจ๊ก หรือจะทำเป็นแป้งอบขนมก็ได้ ผมชอบต้มเมล็ดผักโขมกับนมอัลมอนด์เป็นอาหารเช้าครับ เอาล่ะครับพี่น้องทุกท่าน นี่คือ หก อาหารที่ผมแนะนำสำหรับคนวัยเราที่อยากมีกล้ามเนื้อแข็งแรง ผมรู้ว่าบางคนอาจจะคิดว่า หมอครับแล้วอกไก่ล่ะ เลิกกินเลยเหรอ ไม่ใช่ครับ อกไก่ยังกินได้ แต่อย่ากินแค่อย่างเดียว ให้หมุนเวียนกินกับอาหาร หก อย่างที่ผมแนะนำจะได้สารอาหารครบถ้วน ถ้าคุณสงสัยว่าจะเริ่มต้นยังไงดี ผมแนะนำให้เริ่มจากอาหาร สอง ถึง สาม อย่างก่อนครับ ลองเลือกอาหารที่หาง่ายและชอบกิน เช่น หอยแมลงภู่ ถั่วดำ และมะระขี้นก กินสัปดาห์ละ สอง ถึง สาม ครั้ง เมื่อชินแล้วค่อยเพิ่มอาหารอื่นๆเข้าไป อีกอย่างที่สำคัญมากครับ การกินอาหารเหล่านี้ต้องไปคู่กับการออกกำลังกายด้วย ไม่ต้องหนักมากครับ แค่เดินเร็วๆ วันละ สามสิบ นาที หรือยกน้ำหนักเบาๆ สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งก็พอ ร่างกายจะนำเอาโปรตีนและสารอาหารจากอาหารไปสร้างกล้ามเนื้อได้ดีขึ้น แล้วอย่าลืมนะครับว่าการสร้างกล้ามเนื้อมันต้องใช้เวลา อย่าคาดหวังว่ากินไปสักสัปดาห์ สองสัปดาห์จะเห็นผลทันที ให้เวลามันอย่างน้อย สอง ถึง สาม เดือน คุณจะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองมีแรงมากขึ้น เดินไกลขึ้น ลุกนั่งง่ายขึ้น ทำอะไรไม่เหนื่อยง่ายเหมือนเดิม สุดท้ายนี้ผมอยากให้คุณ ลุง คุณป้า ทุกท่านจำไว้นะครับว่า การสูญเสียกล้ามเนื้อมันไม่ใช่เรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เราสามารถชะลอมันได้ หรือแม้กระทั่งกลับมาแข็งแรงได้ ถ้าเรากินอาหารที่ถูกต้อง ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และพักผ่อนให้เพียงพอ ก่อนจบ ผมอยากให้ทุกคนช่วยตอบคำถามนี้ในคอมเมนต์นะครับ ว่าอาหารทั้งหก อย่างที่ผมบอกไป อะไรที่ทำให้คุณประหลาดใจมากที่สุด แล้วคุณพร้อมที่จะลองกินมันสัปดาห์นี้ไหม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆในอนาคตนะครับ คลิปหน้าผมจะมาพูดเรื่อง ห้า การออกกำลังกายง่ายๆ ที่บ้านสำหรับคนวัยเรา รับรองว่าทำตามได้แน่นอนไม่ต้องไปฟิตเนส จำไว้นะครับว่า อายุเป็นเพียงตัวเลข ความแข็งแรงของคุณขึ้นอยู่กับการเลือกที่ถูกต้อง เลือกกินอาหารที่ถูกต้อง ในเวลาที่เหมาะสม กล้ามเนื้อของคุณจะกลับมาแข็งแรงได้อีกครั้ง ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ